นี่คือลักษณะของ แมงลิ้นหมา หรือว่าตัวลิ้นหมา ทางภาคอีสานจะเรียกประมาณนี้ แต่ละภาคก็จะ เรียกไม่เหมือนกัน อันนี้คือพูดถึง ภาษาหรือว่าพูดถึง ชื่อของน้องเนี่ยน้องตะมุตะมิเนี่ยเขาชื่ออะไรในบ้านเรา มีหลายคำถามถามมาว่าสรุปแล้วเขาคือตัวอะไร แล้วไม่ไปดูย้อนหลังว่าตั้งแต่เริ่มแรกที่นำมาเสนอว่าน้องชื่ออะไร เป็นตัวอะไร เป็นสัตว์ประเภทไหน เคยบอกแล้ว เคยเล่าให้ฟังแล้ว ก็จะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลักษณะของน้องก็จะประมาณนี้ แล้วแต่ละภาคของประเทศไทยเราก็จะเรียก ถ้าจะให้แบบ เขาเรียกอะไร ให้เดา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 ไปสันนิษฐาน วินิจฉัยไป ก็คือเป็นแมง หรือว่าเป็น ตัว อันนี้จะขอเอ่ยถึงภาษาของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ถ้าเป็นแถวบ้านก็จะเรียกว่าแมงลิ้นหมา หรือว่าตัวลิ้นหมา ภาคเหนือ เรียกอะไรอะ ตัว ขี้ตืดฟ้า ขี้ตืดฟ้าหรืออะไรนี่แหละถามเพื่อนดูแล้ว แล้วก็ภาคใต้ก็จะเรียกทากฟ้า แล้วก็คนภาคกลาง แถว ตัวเมืองหลวงเราก็จะเรียกว่าตัวกล้วยตาก ก็คือหรือว่าทากดิน เพราะว่าดูลักษณะหรือว่าเวลาเรากัด ท้องดู ของผิวเรียบ แต่เรียกตามลักษณะของ ตัวน้องตะมุตะมิคือมันเหมือนลักษณะของกล้วยตากประมาณนี้ อันนี้เล่าให้ฟังว่าสรุปแล้วน้องคือตัวอะไร แต่ถ้าพูดถึง คนแถวนี้เขาก็จะเรียกว่าตัวทาก ทากก็จะมี หลากหลาย ตัวทากมีแบบ หอยทากไหม ไม่ใช่หอยทาก ถ้าเป็นหอยทากก็จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนหอย เหมือนรูปหอย เหมือนรูปหอยสังบ้านเรา แล้วก็จะมีตัวลักษณะคล้ายๆกันยาวๆแบบนี้ออกมา อันนี้ไม่ใช่หอยทาก แต่เป็นตัวทาก หรือว่าเป็นตัว ให้เรียกเป็นอะไรล่ะ ก็สรุปคือทากเป็นทากนั่นแหละ แต่ไม่ใช่หอยทาก ไม่ใช่หอยทาก ลักษณะต่างกัน จะมีความคล้ายคลึงกันก็คือ หอยทากที่เป็นรูปเหมือนหอยสัง เขาจะมี ตัวที่มันยื่นออกมา ลักษณะคล้ายๆกันกับน้องตะมุตะมิเรียกน้องตะมุตะมิแล้วกัน แถว โซนฝั่งยุโรป เกือบทุกประเทศน่าจะมีตัวนี้ตามสวนผักสวนต้นไม้สวนหย่อมสวนอะไรประมาณนี้ ชอบในแหล่งที่แบบว่ามีความชื้นหน่อยหนึ่งอะไรประมาณนี้